สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า ทั้งใกล้ทั้งไกลทั้งต่างประเทศ สปป.ลาว เมืองไทยเฮาจ้า มื้อนี้เมนูอ่อมกบว่าซั่น เอ้อ โอ้ย เล็บ ผัก เตรียมผักมา นี่ตำเคียงจ้าพี่น้อง
ไปหามาพี่เด้อ
ตำเคียง
มาอีกบ่เนี่ย
ตำเคียงแล้วๆ ผักเคียงเตรียมใส่อ่อมกบจ้าพี่น้อง มา มากินข้าวแลงนำกันเด้อค่ะ อ่อมกบ อ่อมกบ เตรียมย่างก่อนบาด เตรียมย่าง เตรียมเผาซะก่อนติ
กบนั่นตัวที่ดำนี่นะ ตำถั่วเนี่ย
ปิ้งกินกับส้มตำบักถั่วเนาะ แม่นอยู่
เออ หวานแต่ไม่หีบ
ตลาดชุมแพนั่นหลาย เขาปิ้งใส่หีบได้ทั้งย่งทั้งย่างเนาะ ปิ้งอันเขียดแม่พี่น้อง อันนี้เฮ็ดอ่อมมาซั่น
แต่ตามจริงมันก็
เผา เอาแม่ คลุกแม่ คลุกขี้เถ้าละดี ไปก็ไปล้างคือเก่าเนาะ
แม่น
เอาโลดแอด
เผาวัวเนี่ยเข้ากองไฟเลย
เมนูบ้านๆ เมนูบ้านๆ อีสานเฮาจ้าพี่น้อง อ่อมใส่บักเขือต้นหอม แซ่บๆ มา มากินแลงกันเด้อจ้าเด้อพี่น้องเอ้ย เมนูอ่อมกบ
เสียบเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ยายต่อมชุมแพแซ่บเป็นบ้านเลยเด้อจ้า
เราเป็นหนึ่ง เอามันทามาเลย หนึ่ง ตำเครื่องเทศหนึ่งอีกนะ
เกียร์ห้าตัว เกียร์หัวห้าหัว น้องนั่นกินกันตัวหมด
เขียดอัน โอ้ อันกบเพิ่นได้มาตั้งแต่ปู๊นเอา บัดเพิ่นเอามาแต่บ้านเพิ่น เพิ่นไปเกี่ยวข้าวอยู่สุโขทัย แล้วเพิ่นได้มานำจ้าพี่น้อง เอามาเฮ็ดสู่กันกินจ้า มาเด้อ มาฮ่วมแลงนำกันพี่น้องเอ้ย ขอขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ทั้งคนเก่าคนใหม่พี่น้องเอ้ย ขอให้ร่ำๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงกันเด้อจ้า ค่ำแล้วมืดแล้วจ้ะพี่น้อง ปิ้งมันบ่ทันใจดอก ต้องจี่ จี่แล้วเราก็ไปล้าง คั่วอีกเทื่อนึงจ้ะเนาะ อาหารอีสานบ้านๆ เฮา ของแซ่บจ้า
ขั่วจะน้อยนะครับ
บ่มีผักอีเลิศติ ใส่ผักชีบ่เนี่ย
นี่ผักชีผักหยังตัว อันนี้มะเขือ ได้ดีกว่าพี่น้องครับ
แม่ก็หิวข้าวเด้อเดี๋ยวนี้
ข้าวคั่วจะได้รสไหมนะเลย
ข้าวคั่วเนี่ยกระต้ารสส้มตำ เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง ผักชีต้นหอม ใส่เรียบร้อย มันยุบแน่แล้วก็กินได้แล้วแม่นบ่
แม่น
คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บเป็นบ้านเด้อค่ะเด้อพี่น้อง โชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ สุผู้สุคนเด้อจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า